ความรักจากพ่อแม่ไม่ได้ให้ปีละครั้ง แต่ให้เราทุกลมหายใจตั้งแต่วันแรกที่ลืมตาดูโลก ท่านไม่เคยรอวาเลนไทน์เพราะหัวใจของพ่อแม่คือวันแห่งความรักที่ไม่เคยหมดอายุ เจริญพร สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขใจได้ฟังธรรม วันนี้อยากชวนทุกท่านหยุดใจสักครู่ แล้วมองย้อนกลับไปในชีวิตของตนเอง ว่าความรักที่แท้จริงนั้น เราได้รับจากใครมากที่สุด ไม่ใช่ดอกกุหลาบ ไม่ใช่คำหวานจากคนแปลกหน้า แต่คือมือหยาบๆของพ่อ และหัวใจอ่อนโยนของแม่ที่คอยประคองเรามาโดยไม่เคยคิดค่าตอบแทน พระพุทธเจ้าตรัสว่า มารดาบิดาคือพรหมของบุตร เป็นครูคนแรก เป็นผู้ให้กำเนิด และเป็นผู้เสียสละโดยไม่มีเงื่อนไข ความรักของท่านไม่ต้องมีวันพิเศษ ไม่ต้องมีของขวัญราคาแพง ไม่ต้องมีคำสัญญาหรูหรา เพราะความรักของพ่อแม่คือการตื่นเช้าทำงานเพื่อให้ลูกอิ่ม คือการอดทนกับความเหนื่อยล้าเพื่อให้ลูกมีอนาคต หลายคนรอให้ถึงวาเลนไทน์เพื่อบอกรักใครบางคน แต่กลับลืมบอกคำว่ารักกับคนที่รักเรามากที่สุด คนที่อยู่ใกล้ที่สุด คนที่ไม่เคยทิ้งเราไปไหน แม้ในวันที่เราอารมณ์ร้าย แม้ในวันที่เราล้มเหลว แม้ในวันที่เราไม่มีอะไรให้ท่านภูมิใจ พ่อแม่ก็ยังคงยืนอยู่ข้างหลัง เงียบๆ อดทน และคอยอวยพรให้ลูกมีความสุข ในหลักธรรม ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี เป็นรากฐานของความเจริญ คนที่รู้คุณพ่อแม่ย่อมไม่ตกต่ำ เพราะใจของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เต็มไปด้วยความสำนึก และไม่กล้าทำความชั่ว เมื่อใจรู้คุณ ใจก็รู้จักให้ และเมื่อใจรู้จักให้ ใจก็ยิ่งเป็นสุข อย่ารอให้ถึงวันที่ไม่มีท่าน แล้วค่อยคิดถึงความรัก อย่ารอให้ถึงวันสำคัญ แล้วค่อยหาของขวัญ เพราะเวลาที่มีค่าที่สุด คือเวลาที่เรายังมีโอกาสได้ดูแลท่าน ได้พูดกับท่านดีๆ ได้กอดท่าน ได้ยิ้มให้ท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแม้เพียงเล็กน้อย ก็มีค่ามากกว่าดอกไม้พันช่อ ความรักของโลกอาจหวานในบางวัน แล้วจืดจางไปในอีกวันหนึ่ง แต่ความรักของพ่อแม่คือความรักที่เงียบ ลึก และยืนยาว ไม่ต้องมีเทศกาล ไม่ต้องมีดอกไม้ ไม่ต้องมีคำสัญญา แต่มีหัวใจที่เสียสละอยู่กับเราทุกวัน วาเลนไทน์ปีนี้ ถ้าจะบอกรักใครสักคน ลองหันกลับไปบอกรักคนที่บ้าน ลองยกหูโทรศัพท์ไปหาท่าน ลองถามว่าท่านกินข้าวหรือยัง เหนื่อยไหม สุขสบายดีหรือไม่ คำถามสั้นๆ อาจเป็นของขวัญที่มีค่าที่สุดสำหรับหัวใจของพ่อแม่ เพราะความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ในดอกไม้ ไม่ได้อยู่ในของขวัญ แต่คือการไม่ลืมผู้มีพระคุณ และการใช้ชีวิตอย่างดีงามให้ท่านได้สบายใจ นั่นแหละ คือวาเลนไทน์ที่งดงามที่สุดในสายตาของพ่อแม่ทุกคน
ในพระธรรมคำสอน พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ระลึกถึงคุณของมารดาบิดาอยู่เสมอ เพราะท่านคือผู้ให้ชีวิต ให้การเลี้ยงดู ให้การศึกษา และให้โอกาสเราได้ยืนอยู่บนโลกใบนี้ หากไม่มีท่าน เราก็ไม่มีวันนี้ ไม่มีร่างกายนี้ ไม่มีโอกาสได้ทำความดี หรือแม้แต่ได้ฟังธรรม มีพระสูตรหนึ่งกล่าวไว้ว่า ต่อให้ลูกแบกพ่อไว้บนบ่าข้างหนึ่ง แบกแม่ไว้บนบ่าอีกข้างหนึ่ง เลี้ยงดูท่านตลอดชีวิต ก็ยังนับว่าใช้หนี้พระคุณไม่หมด เพราะสิ่งที่พ่อแม่ให้ไม่ใช่แค่ข้าวปลาอาหาร แต่คือความรัก ความห่วงใย และการเสียสละที่ไม่มีวันสิ้นสุด บางครั้งพ่อแม่อาจพูดไม่เพราะ อาจดุ อาจเตือน อาจบ่นซ้ำๆจนเรารู้สึกรำคาญ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปในใจของท่าน จะเห็นว่าทุกคำพูดนั้นมีความห่วงใยซ่อนอยู่ ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากเห็นลูกตกต่ำ ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่อยากให้ลูกลำบาก ธรรมะสอนให้เรามองด้วยปัญญา ไม่ใช่มองด้วยอารมณ์ เมื่อใจสงบเราจะเห็นว่าสิ่งที่พ่อแม่ให้คือความรักที่บริสุทธิ์ แม้บางครั้งจะไม่ถูกใจเรา แต่ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของเราในวันข้างหน้า ความกตัญญูไม่ได้วัดจากเงินทอง ไม่ได้วัดจากของขวัญราคาแพง แต่เริ่มต้นจากใจที่รู้คุณ เริ่มจากคำพูดดีๆ เริ่มจากการไม่ทำให้ท่านเสียใจ เริ่มจากการใช้ชีวิตอย่างสุจริต ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น นั่นคือของขวัญที่มีค่าที่สุดสำหรับพ่อแม่ บางคนซื้อดอกไม้ให้คนรัก แต่กลับพูดจาแข็งกระด้างกับพ่อแม่ บางคนยอมเสียเงินมากมายเพื่อเอาใจคนอื่น แต่ไม่เคยเสียเวลาแม้แต่นาทีเดียว เพื่อนั่งคุยกับพ่อแม่อย่างตั้งใจ นี่คือความหลงของใจที่พระพุทธเจ้าทรงเตือนอยู่เสมอว่า ใจที่ไม่รู้คุณย่อมนำทุกข์มาสู่ตนเอง ถ้าอยากให้ชีวิตเจริญ ให้เริ่มต้นจากความกตัญญู ถ้าอยากให้ใจสงบ ให้ดูแลพ่อแม่ด้วยความเต็มใจ ถ้าอยากให้บุญกุศลเกิดขึ้นง่าย ๆ ก็ให้เริ่มจากบ้านของตนเอง เพราะการดูแลพ่อแม่คือบุญใหญ่ที่ทำได้ทุกวัน ไม่ต้องรอเทศกาล ไม่ต้องรอวันสำคัญ วันนี้ก่อนจะบอกรักใครไกลๆ ลองหันกลับมามองคนที่บ้าน ลองยิ้มให้ท่าน ลองพูดคำว่ารักกับท่าน แม้จะเขิน แม้จะไม่เคยพูดมาก่อน แต่คำสั้นๆนั้นอาจทำให้หัวใจของพ่อแม่อบอุ่นไปทั้งวัน ความรักของโลกอาจต้องมีเงื่อนไข ต้องมีของแลกเปลี่ยน ต้องมีคำสัญญา แต่ความรักของพ่อแม่คือความรักที่ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน และนั่นคือความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะได้รับในชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้วันวาเลนไทน์ผ่านไป โดยที่หัวใจยังลืมผู้มีพระคุณ ให้ทุกวันเป็นวันแห่งความกตัญญู ให้ทุกลมหายใจเป็นลมหายใจแห่งความรักที่ตอบแทนท่าน นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงที่ไม่ต้องซื้อหา แต่สร้างได้จากใจของเราเอง
เมื่อใจเริ่มมองเห็นคุณของพ่อแม่ ชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆ จากใจที่เคยแข็งจะอ่อนโยนขึ้น จากใจที่เคยเห็นแต่ตัวเองจะเริ่มเห็นผู้อื่น นี่แหละคือธรรมะที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ไม่ต้องนั่งสมาธินานหลายชั่วโมง แค่รู้คุณและตั้งใจตอบแทน ใจก็เริ่มสะอาดขึ้นแล้ว พระพุทธเจ้าทรงยกย่องคนกตัญญูว่าเป็นคนหายากในโลก เพราะคนส่วนใหญ่มักมองไปข้างหน้า วิ่งตามความฝัน วิ่งตามความสำเร็จ วิ่งตามความรักแบบโลกโลก จนลืมหันกลับมามองคนที่อยู่ข้างหลัง คนที่เคยจับมือเราเดินในวันที่เรายังเดินไม่เป็น ลองถามใจตัวเองดูสักครั้ง ว่าเราเคยทำให้พ่อแม่ยิ้มได้มากแค่ไหน เคยทำให้ท่านสบายใจหรือเปล่า หรือมีแต่ทำให้ท่านเป็นห่วง ทำให้ท่านนอนไม่หลับ เพราะความดื้อ ความประมาท และความหลงของเราเอง ธรรมะไม่ได้สอนให้เราหนีโลก แต่สอนให้เราอยู่ในโลกอย่างรู้คุณ รู้หน้าที่ และรู้ความพอดี หน้าที่อย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือหน้าที่ของลูกที่ต้องดูแลพ่อแม่ ไม่ใช่เฉพาะตอนที่ท่านแข็งแรง แต่ยิ่งต้องดูแลมากขึ้นในวันที่ท่านอ่อนแรง วันหนึ่ง เวลาจะพาทุกอย่างเปลี่ยนไป คนที่เคยอุ้มเราอาจเดินช้าลง มือที่เคยแข็งแรงอาจสั่น เสียงที่เคยเรียกชื่อเราอาจแผ่วเบา วันนั้นแหละคือบททดสอบของหัวใจเรา ว่าเราจะตอบแทนท่านด้วยความอดทน หรือปล่อยให้ท่านอยู่กับความเหงา อย่าคิดว่าเวลายังมีมาก อย่าคิดว่าเดี๋ยวค่อยดูแล เพราะชีวิตไม่เคยแน่นอน วันนี้ยังได้ยินเสียงท่าน วันพรุ่งนี้อาจเหลือแค่ความทรงจำ วันนี้ยังได้จับมือท่าน วันพรุ่งนี้อาจเหลือเพียงรูปถ่าย และคำว่าถ้าย้อนเวลาได้ เพราะฉะนั้น ความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่ความรักที่หวือหวา ไม่ใช่ความรักที่ต้องประกาศให้โลกรู้ แต่คือความรักที่เงียบ อดทน และทำหน้าที่ของตนอย่างดีที่สุด โดยไม่ต้องมีใครเห็น เหมือนที่พ่อแม่เคยทำกับเรา ถ้าอยากมีชีวิตที่เป็นมงคล ให้เริ่มจากการกตัญญู ถ้าอยากให้บุญคุ้มครอง ให้ดูแลผู้มีพระคุณ ถ้าอยากให้ใจสงบ ให้เลิกเอาแต่เรียกร้อง แล้วหันมาเป็นผู้ให้บ้าง นั่นแหละคือธรรมะที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังที่สุด ทุกครั้งที่เราพูดดีกับพ่อแม่ ใจเราจะอ่อนลง ทุกครั้งที่เราดูแลท่าน ใจเราจะสูงขึ้น และทุกครั้งที่เราทำให้ท่านสบายใจ บุญกุศลก็จะค่อยๆสะสม เป็นแสงสว่างในชีวิตของเรา อย่ารอให้ถึงวันวาเลนไทน์ อย่ารอให้ถึงวันพิเศษ เพราะสำหรับพ่อแม่ วันที่ลูกเป็นคนดี คือวันที่สวยงามที่สุดในชีวิตของท่าน และนั่นคือของขวัญที่ไม่มีวันเหี่ยวเฉา ไม่มีวันจางหาย และไม่มีอะไรในโลกนี้จะมีค่าเทียบเท่าได้ เมื่อใจเราเริ่มเข้าใจความรักของพ่อแม่อย่างแท้จริง ความโกรธ ความน้อยใจ และความดื้อรั้นในใจจะค่อยๆเบาลง เพราะเราจะเห็นว่าคนที่เราควรอ่อนโยนที่สุดไม่ใช่คนไกล แต่คือคนที่อยู่ในบ้านของเราเอง หลายครั้งเราเก็บคำหวานไว้ให้คนนอก แต่กลับใช้คำพูดแข็งๆกับพ่อแม่ เราอดทนกับคนอื่นได้ทั้งวัน แต่กลับหงุดหงิดใส่ท่าน เพียงเพราะเรื่องเล็กน้อย นี่คือความหลงของใจที่ยังไม่เห็นคุณค่าของคนใกล้ตัว ธรรมะสอนให้เรากลับมาดูใจตนเอง ไม่ใช่ดูแต่ความผิดของคนอื่น ถ้าใจเรายังแข็งกับพ่อแม่ ก็แสดงว่าใจเรายังต้องฝึกอีกมาก เพราะคนที่ตอบแทนพระคุณไม่ได้ ย่อมยากที่จะเป็นคนดีอย่างแท้จริง ความกตัญญูไม่ใช่เรื่องของคำพูด แต่เป็นเรื่องของการกระทำในชีวิตประจำวัน คือการตั้งใจฟังเวลาท่านพูด คือการไม่เถียงด้วยอารมณ์ คือการช่วยงานเล็กๆ น้อยๆ ในบ้าน คือการถามไถ่ด้วยความจริงใจ แม้เพียงวันละเล็กน้อย แต่ทำด้วยใจที่อ่อนโยน บางคนรอให้ตัวเองรวยก่อน ค่อยตอบแทนพ่อแม่ แต่แท้จริงแล้ว พ่อแม่ไม่ได้รอเงินก้อนใหญ่ ท่านรอเพียงลูกที่เป็นคนดี ลูกที่พูดจาไพเราะ ลูกที่ไม่สร้างปัญหา ลูกที่กลับบ้านมาด้วยรอยยิ้ม นั่นแหละคือทรัพย์ที่มีค่าที่สุดในสายตาของท่าน พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ใช่แค่เลี้ยงดูทางกาย แต่คือการชวนท่านทำความดี ชวนท่านรักษาศีล ชวนท่านฟังธรรม และทำให้ท่านมีใจที่สงบ นั่นคือการตอบแทนที่ลึกซึ้ง และมีอานิสงส์มาก ถ้าเราอยากให้ชีวิตมีความสุข ก็ให้เริ่มจากบ้านของเราเอง เริ่มจากคำพูดดีๆ กับพ่อแม่ เริ่มจากการลดความดื้อของตัวเอง เริ่มจากการเป็นคนที่น่ารักในสายตาของท่าน ความสุขไม่ต้องไปหาที่ไหนไกล เพราะมันเริ่มต้นได้จากหัวใจที่รู้คุณ อย่าปล่อยให้ความเคยชินทำให้เรามองข้ามความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่าคิดว่าพ่อแม่จะอยู่กับเราไปตลอด เพราะทุกชีวิตต้องเดินตามกฎของเวลา วันนี้ยังมีโอกาสได้ดูแล ก็จงดูแลด้วยความเต็มใจ อย่ารอให้เหลือเพียงความคิดถึง แล้วค่อยรู้คุณค่า ความรักจากพ่อแม่ไม่ได้มีเฉพาะในวันวาเลนไทน์แต่มีอยู่ในทุกจานข้าวที่ท่านเตรียมให้ ในทุกคำเตือนที่ท่านพูด ในทุกความห่วงใยที่ท่านส่งมาอย่างเงียบๆ และถ้าเรามองเห็นสิ่งเหล่านี้ด้วยใจที่รู้คุณ ชีวิตของเราจะอบอุ่นและสงบขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เพราะสุดท้ายแล้ว ของขวัญที่งดงามที่สุดในชีวิต ไม่ใช่สิ่งของที่ได้จากใคร แต่คือพ่อแม่ที่ยังมีลมหายใจ และยังยืนอยู่ข้างหลังเราเสมอ ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวันอะไร ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวาเลนไทน์หรือไม่ ความรักของท่านก็ยังคงอยู่ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยแม้แต่น้อย
ลองหยุดใจสักครู่ แล้วนึกถึงภาพในวัยเด็กของตนเอง วันที่เรายังเดินไม่เป็น ยังพูดไม่ชัด ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ใครคือคนที่คอยอุ้มเรา ใครคือคนที่ตื่นกลางดึกเพราะเสียงร้องของเรา ใครคือคนที่ยอมเหนื่อย ยอมลำบาก เพื่อให้เรามีวันนี้ พ่อแม่ไม่เคยถามว่าวันไหนควรรักลูก เพราะทุกวันคือวันแห่งความรักของท่าน ไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดา วันฝนตก หรือวันที่โลกทั้งใบดูมืดมน ท่านก็ยังคงเป็นแสงเล็กๆ ที่คอยส่องทางให้เราเสมอ แต่เมื่อเราโตขึ้น ใจของเรากลับวิ่งออกไปไกล วิ่งตามความฝัน วิ่งตามความรักแบบโลกโลก วิ่งตามความสำเร็จที่คนอื่นยกย่อง จนบางครั้งเราลืมหันกลับไปมองคนที่ยืนอยู่ที่เดิม คนที่ไม่เคยหนีไปไหน คนที่ยังรอคอยเราอยู่ที่บ้าน ธรรมะสอนให้เรารู้จักหยุด หยุดความหลง หยุดความประมาท หยุดความคิดว่าเวลายังเหลืออีกมาก เพราะชีวิตนี้ไม่แน่นอน วันนี้ยังได้ยินเสียงพ่อแม่ วันพรุ่งนี้อาจเหลือเพียงความทรงจำและคำพูดที่เราไม่เคยได้บอก การบอกรักพ่อแม่ไม่ต้องรอเทศกาล ไม่ต้องมีดอกไม้ ไม่ต้องมีของขวัญราคาแพง แค่คำพูดอ่อนโยน แค่การนั่งคุยกับท่านสักครู่ แค่การช่วยงานเล็กๆในบ้าน สิ่งเล็กๆเหล่านี้คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ในใจของพ่อแม่ บางคนอยากได้ความรักจากคนทั้งโลก แต่กลับไม่เห็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งอยู่ใกล้ตัวที่สุด พระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้เริ่มต้นจากความกตัญญู เพราะคนที่รู้คุณพ่อแม่ ใจย่อมไม่แข็งกระด้าง และย่อมไม่หลงไปในทางที่ผิดง่าย ถ้าอยากให้ชีวิตมีความหมาย ให้เริ่มจากการทำให้พ่อแม่สบายใจ ถ้าอยากให้บุญคุ้มครอง ให้ดูแลผู้มีพระคุณด้วยใจจริง ถ้าอยากให้ใจสงบ ก็ให้เลิกเอาแต่เรียกร้องจากท่าน แล้วหันมาเป็นผู้ให้บ้าง วันวาเลนไทน์อาจผ่านไปทุกปี ดอกไม้อาจเหี่ยวเฉา ของขวัญอาจเก่าไปตามกาลเวลา แต่ความรักของพ่อแม่ไม่เคยเหี่ยว ไม่เคยเก่า และไม่เคยลดน้อยลงเลยแม้แต่วันเดียว เพราะฉะนั้น ในขณะที่เรายังมีโอกาส ในขณะที่เสียงของท่านยังเรียกชื่อเรา ในขณะที่มือของท่านยังจับมือเราได้ จงใช้เวลานั้นให้คุ้มค่า ด้วยความกตัญญู ด้วยความอ่อนโยน และด้วยหัวใจที่รู้คุณ เพราะเมื่อถึงวันที่ท่านไม่อยู่ สิ่งเดียวที่จะอยู่กับเรา ไม่ใช่ดอกไม้ในวันวาเลนไทน์ แต่คือความทรงจำว่าเราเคยรักท่านมากพอหรือยัง และนั่นแหละ คือคำตอบของหัวใจที่ไม่มีใครหลอกตัวเองได้เลย
ในวันที่โลกสอนให้เรารักแบบหวือหวา ธรรมะกลับสอนให้เรารักแบบเรียบง่าย ไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ ไม่ต้องให้ใครเห็น แค่ทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด นั่นก็คือความรักที่งดงามแล้ว ความรักของพ่อแม่ไม่ได้เริ่มต้นจากคำพูดหวาน แต่เริ่มจากการเสียสละ จากหยาดเหงื่อ จากน้ำตา จากความเหน็ดเหนื่อยที่ลูกไม่เคยเห็น หลายครั้งท่านเก็บความทุกข์ไว้เงียบๆ เพื่อให้ลูกยิ้มได้ หลายครั้งท่านอดเพื่อให้ลูกอิ่ม หลายครั้งท่านยอมแพ้เพื่อให้ลูกได้ชนะ นี่คือความรักที่ไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการการตอบแทน แต่กลับเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา ธรรมะสอนว่า คนที่เห็นคุณของผู้มีพระคุณ ย่อมมีแสงสว่างในใจ ไม่ว่าชีวิตจะเจออุปสรรคแค่ไหน ใจก็ยังมีที่ยึดเหนี่ยว เพราะความกตัญญูคือรากของความดีงามทั้งหลาย ถ้าใจยังรู้คุณพ่อแม่ ใจก็จะไม่กล้าทำชั่ว ไม่กล้าทำสิ่งที่ทำให้ท่านต้องเสียใจ เพราะทุกครั้งที่คิดจะทำผิด ภาพของพ่อแม่จะลอยขึ้นมาเตือนใจให้หยุด ให้คิด และให้เลือกทางที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ความรักจากพ่อแม่ไม่ใช่แค่ความอบอุ่นในวัยเด็ก แต่คือหลักยึดของชีวิต คือเข็มทิศที่คอยนำทางเราให้เดินไปในทางที่ไม่หลงผิด อย่าปล่อยให้โลกภายนอก ดึงใจเราไปไกลจนลืมบ้าน อย่าปล่อยให้คำหวานของใครบางคนทำให้เราลืมคำเตือนของพ่อแม่ เพราะคนที่รักเราจริง ไม่ใช่คนที่พูดเพราะที่สุด แต่คือคนที่อยากเห็นเรามีชีวิตที่ดี ทุกครั้งที่เรากลับบ้าน แล้วเห็นพ่อแม่ยังนั่งรออยู่ นั่นคือความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ทุกครั้งที่ท่านถามว่า กินข้าวหรือยัง นั่นคือคำว่ารักที่ไม่ต้องแปล ทุกครั้งที่ท่านบอกให้เราระวังตัว นั่นคือความห่วงใยที่บริสุทธิ์ที่สุด อย่ามองข้ามสิ่งเล็กๆเหล่านี้ เพราะเมื่อวันหนึ่งมันหายไป เราจะรู้ว่า ไม่มีคำหวานไหนในโลก ทดแทนคำเรียกของพ่อแม่ได้เลย ชีวิตคนเราอาจมีวาเลนไทน์ได้หลายครั้ง อาจมีความรักหลายรูปแบบ แต่พ่อแม่มีเพียงคนเดียวในชีวิต และความรักของท่านก็มีเพียงหนึ่งเดียวเช่นกัน เพราะฉะนั้น ถ้าอยากให้ความรักในชีวิตมั่นคง ก็ให้เริ่มจากความรักที่มั่นคงที่สุด นั่นคือความรักจากพ่อแม่ และการตอบแทนท่านด้วยหัวใจที่กตัญญู คือวาเลนไทน์ที่งดงามและยั่งยืนที่สุดในชีวิตของเรา
เมื่อเราค่อยๆซึมซับความรักของพ่อแม่ด้วยใจที่รู้คุณ เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ของขวัญราคาแพง ไม่ได้อยู่ที่คำหวานจากใครบางคน แต่คือความสบายใจของคนที่เลี้ยงเรามา มีคนมากมายในโลกนี้ที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรักแบบชั่วคราว ยอมเสียเงิน เสียเวลา เสียใจ แต่กลับไม่เคยยอมเสียความดื้อเพื่อทำให้พ่อแม่สบายใจ นี่คือความหลงที่เกิดจากใจที่ยังไม่เห็นธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรากลับมาดูใจตัวเอง ว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเพื่ออะไร เพื่อความสุขชั่วคราว หรือเพื่อความดีงามที่ยั่งยืน เพราะความรักแบบโลกโลกอาจเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ แต่ความรักของพ่อแม่ไม่เคยเปลี่ยน ไม่เคยหาย และไม่เคยทอดทิ้งเรา ลองถามใจตนเองดูว่า ถ้าวันหนึ่งเราเจอปัญหาใหญ่ในชีวิต คนแรกที่เรานึกถึงคือใคร ไม่ใช่คนรัก ไม่ใช่เพื่อน แต่คือพ่อแม่ เพราะในใจลึกๆ เรารู้ว่าคนที่รักเราจริง คือคนที่เลี้ยงเรามา นี่แหละคือความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องมีคำสัญญา ไม่ต้องมีของแลกเปลี่ยน แค่ได้เห็นลูกมีความสุข ท่านก็พอใจแล้ว ธรรมะสอนว่า ความกตัญญูคือมงคลอันสูงสุดของชีวิต คนที่รู้คุณพ่อแม่ย่อมมีชีวิตที่ไม่ตกต่ำ เพราะใจของเขาเต็มไปด้วยความดี เต็มไปด้วยความเมตตา และไม่กล้าทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม
เมื่อใจรู้คุณ ใจก็รู้จักให้ และเมื่อใจรู้จักให้ ใจก็ไม่ทุกข์ง่าย เพราะความสุขที่เกิดจากการให้ เป็นความสุขที่ลึกและยั่งยืนกว่าการรับ อย่ารอให้ถึงวันที่พ่อแม่แก่ชรา จนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วค่อยคิดจะดูแล อย่ารอให้ถึงวันที่ต้องยืนร้องไห้หน้าเตียงคนป่วย แล้วค่อยพูดคำว่ารัก เพราะบางคำพูดเมื่อพูดช้าไปก็ไม่มีโอกาสให้แก้ตัวอีก วันนี้ถ้ายังมีโอกาสก็จงเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เริ่มจากคำพูดดีๆ เริ่มจากการไม่ทำให้ท่านต้องเป็นห่วง เริ่มจากการเป็นลูกที่น่าภูมิใจ เพราะสิ่งเล็กๆ เหล่านี้รวมกันแล้วจะกลายเป็นความสุขก้อนใหญ่ในหัวใจของพ่อแม่ ความรักจากพ่อแม่ไม่เคยรอเทศกาล ไม่เคยรอวันสำคัญ และไม่เคยลดน้อยลงตามกาลเวลา มันอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกที่เกิด และจะยังคงอยู่แม้ในวันที่ท่านจากไป เพราะความรักนั้นจะกลายเป็นแรงใจคอยนำทางเราไปตลอดชีวิต และถ้าเราตอบแทนท่านด้วยความกตัญญู ด้วยการเป็นคนดี ด้วยการใช้ชีวิตอย่างมีศีลธรรม นั่นแหละคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ลูกคนหนึ่งจะมอบให้พ่อแม่ได้ ไม่ว่าวันนั้นจะเป็นวันวาเลนไทน์หรือวันธรรมดาก็ตาม
ขอฝากธรรมะสั้นๆ ไว้ในใจของทุกท่าน ความรักที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เทศกาล ไม่ได้อยู่ที่ดอกไม้หรือของขวัญ แต่คือความรักที่เสียสละ อดทน และไม่เคยทอดทิ้งกัน เหมือนความรักของพ่อแม่ที่มีให้ลูกเสมอมา หากเรารู้คุณท่าน ดูแลท่าน และใช้ชีวิตเป็นคนดี ใจของเราก็จะอบอุ่น สงบ และเต็มไปด้วยความสุขที่ยั่งยืน ในทุกๆวันไม่ต้องรอวาเลนไทน์ก็สามารถเป็นวันแห่งความรักได้ เพียงเรามีคำพูดดีๆ ให้กัน มีความเมตตาให้กัน และมีหัวใจที่รู้คุณผู้มีพระคุณ ชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความหมายและความสุขที่แท้จริง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และผลบุญแห่งความกตัญญู จงคุ้มครองรักษาทุกท่าน ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีจิตใจที่ผ่องใส พบเจอแต่ความรักที่แท้จริง และมีความสุขสงบในทุกลมหายใจ ตลอดวัน ตลอดคืน และตลอดไป เจริญพร